ก้าวสู่ยุค 4.0 ด้วยระบบขับเคลื่อนล้อด้วยไฟฟ้า eDrive เทคโนโลยีล่าสุดจากเยอรมัน เพิ่มความเร็วในการทำงาน ลดความเมื่อยล้าของทีมงาน ลดการลาป่วยของทีมงานที่เกิดจากความเมื่อยล้าในการเข็นของหนักและนานบ่อยๆ ด้วยชุดระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าใช้งานง่าย สามารถติดตั้งกับอุปกรณ์อะไรก็ได้ ควบคุมการเคลื่อนที่ได้ด้วยมือเดียว ใช้ได้กับทุกพื้นผิว ปรับเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ได้ง่าย เหมาะสำหรับงานที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพ โดยใช้ทรัพยากรบุคคลจำนวนน้อย เช่น โรงงานอุตสาหกรรม โรงพยาบาล โรงแรมโกดังสินค้าขนาดใหญ่ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ บริษัทพร้อมสาธิตวิธีการใช้งานที่หน้างานฟรีค่ะ ก้าวสู่ยุค 4.0 ด้วยระบบขับเคลื่อนล้อด้วยไฟฟ้า eDrive เทคโนโลยีล่าสุดจากเยอรมัน เพิ่มความเร็วในการทำงาน ลดความเมื่อยล้าของทีมงาน ลดการลาป่วยของทีมงานที่เกิดจากความเมื่อยล้าในการเข็นของหนักและนานบ่อยๆ ด้วยชุดระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าใช้งานง่าย สามารถติดตั้งกับอุปกรณ์อะไรก็ได้ ควบคุมการเคลื่อนที่ได้ด้วยมือเดียว ใช้ได้กับทุกพื้นผิว ปรับเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ได้ง่าย เหมาะสำหรับงานที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพ โดยใช้ทรัพยากรบุคคลจำนวนน้อย เช่น โรงงานอุตสาหกรรม โรงพยาบาล โรงแรมโกดังสินค้าขนาดใหญ่ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ บริษัทพร้อมสาธิตวิธีการใช้งานที่หน้างานฟรีค่ะ ก้าวสู่ยุค 4.0 ด้วยระบบขับเคลื่อนล้อด้วยไฟฟ้า eDrive เทคโนโลยีล่าสุดจากเยอรมัน เพิ่มความเร็วในการทำงาน ลดความเมื่อยล้าของทีมงาน ลดการลาป่วยของทีมงานที่เกิดจากความเมื่อยล้าในการเข็นของหนักและนานบ่อยๆ ด้วยชุดระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าใช้งานง่าย สามารถติดตั้งกับอุปกรณ์อะไรก็ได้ ควบคุมการเคลื่อนที่ได้ด้วยมือเดียว ใช้ได้กับทุกพื้นผิว ปรับเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ได้ง่าย เหมาะสำหรับงานที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพ โดยใช้ทรัพยากรบุคคลจำนวนน้อย เช่น โรงงานอุตสาหกรรม โรงพยาบาล โรงแรมโกดังสินค้าขนาดใหญ่ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ บริษัทพร้อมสาธิตวิธีการใช้งานที่หน้างานฟรีค่ะ